ล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยครับและก็หน่วยงานต่างๆด้วยร่วมสวมใส่ผ้าลายพระราชทานนะครับชื่อว่าผ้าลายสิริราชภัสตราภรณ์ซึ่งเป็นผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานแก่ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมเพื่อนำไปถักทอผืนผ้านั่นเองครับ
ใช่ค่ะ โดยทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยในที่ประชุมครม.นะคะ ในกรณีที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์เนื่องในโอกาสที่ทรงรับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบ ภัตราภรณ์นะคะประจำปีการศึกษา 2556 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งพระองค์ท่านเองเนี่ยพระราชทานลายผ้าดังกล่าวนี้ให้แก่ช่างทอผ้า และช่างหัตถกรรมไทยทั่วประเทศเลย เพื่อนำไปถักทอเป็นผืนผ้า สร้างสรรค์งานหัตถกรรมค่ะ จึงได้มีการเชิญชวนนะคะ คณะรัฐมนตรีรวมถึงประชาชนทุกท่านให้สวมใส่ผ้าลายนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกหน่วยงานร่วมกันประชาสัมพันธ์นะครับร่วมของผ้าลายพระราชทานนะครับและก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้องด้วยในเรื่องของการสวมใส่นะครับในโอกาสต่างๆพร้อมทั้งมีการศึกษาต่อยอดส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อไปด้วยและในเวลาต่อมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนคณะรัฐมนตรีสวมใส่ผ้าลายพระราชทานด้วยนะครับก็เรียกว่างดงามมากๆเลยกับผ้าลายพระราชทานนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะได้เห็นทั่วประเทศนะคะ ได้มีการใส่ผ้าลายพระราชทานนี้กันแน่นอนเลยค่ะ
ใช่แล้วครับอย่างที่บอกว่าผ้าไทยสวมใส่ในโอกาสต่างๆนี่ก็เหมาะสมนะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นคนไทยด้วยนะครับสวมใส่ออกแบบต่างๆก็ถือว่าเป็นการต่อยอดเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยศิลปะไทยแล้วก็เป็นการกระจายรายได้ให้ไปสู่ตามภูมิภาคต่างๆด้วยกว่าที่จะได้มาแต่ละผืนนี่โอ้โหเขาก็ใช้ฝีไม้ลายมือกันในการทำงานเนาะ
ใช่ ได้ลายมาหนึ่งลาย แต่ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคค่ะพี่บอลเขาก็จะมี ผ้าเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค
เอกลักษณ์
แล้วมาถักทอเป็นลายพระราชทานนี้แน่นอนเลยค่ะ ว่าต้องมีความวิจิตรงดงามนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วย
ใช่แล้วครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำมาเปิดรายการกันนะครับกับผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัสตราภรณ์นะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ก็เรียกว่างดงามตั้งแต่ต้นรายการเลย